โอ้โห โคตรจะบ้าเลยนะครับสำหรับทางด้านของชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับใจกว้างอะไรขนาดนั้นนะครับ ยอมทิ้งนะครับสถิติแฮตทริกให้กับตัวเองนะครับ เพื่อมอบนะครับโอกาสนะครับให้ทางด้านของรุ่นน้องนะครับ ภายในสโมสรอันนาเซอร์ครับ เป็นคนสังหารนะครับ ลูกจุดโทษครับ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้แฮตทริกนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยยอมรับใจจริงๆครับสำหรับทางด้านของใจลอยอย่างคริสเตียโนโรนัลโด greatest of all time ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ สุดท้ายนะครับทางด้านของสโมสรอันนาเซอร์เมื่อวานนี้ครับเปิดลังขย้ำทางด้านของอันชาบับไปแบบขาดลอยครับในศึกนะครับซาอุดิอาระเบียพรีเมียร์ลีกครับไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับและในรูปเกมในสนามครับและมีสถิติอะไรเพิ่มกันบ้างครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเมื่อคืนนี้นะครับมีโปรแกรมการแข่งขันนะครับซาอุดิอาระเบียพรีเมียร์ลีกนะครับในเกมลีกนั่นเองครับระหว่างทางด้านของยอดทีมครับอย่างสโมสรอันนาเซอร์ครับต้นสังกัดของชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเปิดรังครับต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านอันชาบับครับทีมท้ายตารางอันดับที่ สิบห้า ของตารางนั่นเองครับเมื่อวานนี้ครับเป็นในด้านของอันนาเซอร์นะครับที่เปิดรังนะครับถล่มในด้านของอันชาบับครับไปแบบขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับโดยรูปเกมในสนามครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเหมาคนเดียวนะครับไป สอง ประตูครับกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับแล้วก็ทางด้านของซาดิโอมาเน่ครับไปอีกหนึ่งประตูนั่นเองครับก่อนที่จะไม่ได้ประตูนะครับทางด้านของตอกฝาโลงครับในนาทีที่ แปดสิบครับอย่างทางด้านของสุตรานะครับอันกานามนั่นเองครับแนวรุกนะครับของทางด้านอันนาเซอร์ครับซัดประตูต่อฝาโลงครับให้ทางด้านของอันนาเซอร์ครับเอาชนะนะครับทางด้านของอันชาบับครับไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับเรามาไล่ทำลายกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านประตูแรกครับทางด้านอันนาเซอร์เนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำนะครับจากลูกจุดโทษครับในนาทีที่ สิบสามครับแล้วก็เป็นทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับที่เป็นคนนะครับรับผิดชอบหน้าที่นี้ครับซัดประตูขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่ทางด้านของในนาทีที่ สามสิบแปดครับก็มาได้จังหวะนะครับจุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เป็นทางด้านของ cr7 นะครับเหมาคนเดียว สอง ประตูครับในครึ่งเวลาแรกครับไม่พอแค่นั้นนะครับในนาทีที่ สี่สิบครับอีกแค่ สอง นาทีถัดมาครับทางด้านของอันนาเซอร์เนี่ยเปิดเกมรุกใส่ครับทางด้านของฝั่งซ้ายครับแล้วก็ต่อมาด้วยทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับถวายพานะครับให้กับทางด้านของซาดิโอมาเน่สไลด์หนอนซัดเข้าไปแบบโคตรสวยโคตรคมแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าซาดิโอมาเน่เกมนี้แม่งสุดจริงนะครับจี๊ดจ๊าดกระฉุดกระชากลากเลื้อยครับเล่นเอากองหลังนะครับของทางด้านอันชาบับเนี่ยหัวหมุนเลยทีเดียวครับจบครึ่งเวลาแรกครับทางด้านของสโมสรอันนาเซอร์นะครับอ่าพูดง่ายๆขึ้นนำทางด้านของอันชาบับทีมเยือนเนี่ยไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับและรูปเกมในครึ่งเวลาหลังครับก็ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของสโมสรอันนาเซอร์ครับเปิดเกมรุกเข้าใส่ในด้านของอันชาบับแบบอย่างต่อเนื่องครับหวังประตูต่อฝาลงประตูที่สี่ครับในนาทีครับที่ หกสิบ สิบสาม ครับใจแม่งโคตรหล่อนะครับสำหรับทางด้านของ cr7 นะครับมอบโอกาสนะครับและก็ยอมทิ้งครับทางด้านของสถิติแฮตทริกให้กับตัวเองครับให้กับทางด้านของรุ่นน้องนะครับอย่างทางด้านนะครับอับดุลเลาะมานะครับชาลีฟนะครับเป็นผู้สังหารประตูนะครับในลูกจุดโทษครับและก็ดันพลาดครับยังไม่ได้ประตูตอกฝาโลงครับขึ้นนำสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่ทางด้านของสโมสรอันนาเซอร์นะครับจะได้ประตูตอกฝาโลงครับในนาทีที่ แปดสิบสี่ครับก็ต้องบอกเลยครับทางด้านของแนวรุกนะครับอย่างทางด้านสุลต่านนะครับอันกานามนะครับเป็นผู้ซัดประตูชัยครับตอกฝาโลงครับให้สโมสรอันนาเซอร์ครับขึ้นนำครับทางด้านของสโมสรอันชาบับครับไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับก็ต้องบอกเลยนะว่าขุมกำลังพลนะครับของทางด้านสโมสรอันนาเซอร์ในซีซั่นนี้ครับค่อนข้างน่ากลัวและลงรอยเลยทีเดียวครับและจบเกมนะครับสโมสรอันนาเซอร์นะครับสามารถคว้าชัยครับเหนือทางด้านอันชาบับครับไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับขึ้นอันดับครับเป็นอันดับที่หกของลีกนะตอนนี้ครับกับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับเหมาไปสองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแอสซิสต์นั่นเองครับรวมถึงครับทางด้านของซาดิโอมาเน่นะครับแล้วก็ทางด้านของรุ่นน้องนะครับอย่างทางด้านครับสุตานอันกานามครับที่เป็นคนทำประตูครับให้กับอันนาเซอร์ในเกมนี้ครับก็ต้องขอชื่นชมหน่อยแล้วกันนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับพาสโมสรนะครับอันนาเซอร์เนี่ยคว้าชัยครับมาถึงสามเกมติดต่อกันนะครับแต่ในศึกนะครับ เอ เอฟ ซี ครับแชมเปี้ยนลีกนะครับเอาชนะทางด้านของอันอาลีดูไบครับไปถึงสี่ประตูต่อสองครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเอาชนะนะครับทางด้านของนะครับอันฟ้านะครับในเกมลีกไปถึงศูนย์ประตูต่อห้าเลยทีเดียวครับและล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเอาชนะทางด้านอันชาบับครับไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับเรามาสรุปนะครับทางด้านของผลงานนะครับในเกมลีกของอันนาเซอร์กันเลยดีกว่าครับตอนนี้ครับอยู่อันดับที่หกของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดสี่เกมในเกมลีกครับเป็นการชนะสองครับแล้วก็แพ้มาสองเกมตอนนี้มีอยู่หกคะแนนนะครับทำไปทั้งหมดนะครับสิบประตูครับแล้วก็เสียประตูไปทั้งหมดครับสี่ประตูนั่นเองครับสำหรับทางด้านของอันนาเซอร์และก็ต้องบอกเลยครับแม่งโคตรจะบ้าจริงครับสำหรับทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับยอมเสียสละครับแฮตทริกของตัวเองครับที่จะทำประตูที่สามครับในเกมเมื่อคืนนี้ครับภายในเกมครับพบกับอันชาบับครับเขาอาจจะกลายเป็นผู้เล่นนะครับคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ครับฟุตบอลนะครับที่ทำประตูครับได้ถึงแปดร้อยห้าสิบประตูนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับแต่เขาเลือกนะครับที่จะมอบนะครับโอกาสครับการสังหารจุดโทษนะครับให้เพื่อนร่วมทีมของเขานั่นเองครับอย่างด้านกาลีฟนั่นเองครับเป็นคนทำประตูครับและก็พลาดด้วยครับก็ถือว่าเป็นผู้ให้เลยนะครับสำหรับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ครับของลีกซาอุดิอาระเบียครับก็ขออวยหน่อยนะครับและนี่คือสถิตินะครับของชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับวัยสามสิบแปดปีชาวโปรตุเกสรายนี้ครับห้าประตูครับกับอีกสองแอสซิสต์ครับจากสองเกมล่าสุดครับรวมทุกรายการครับและเก้าเกมที่เขาลงเล่นในซีซั่นนี้ครับเขาสามารถกดไปแล้วสิบเอ็ดประตูครับกับอีกสามแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการอีกด้วยครับแม่งโคตรจะบ้าครับ The Greatest of All Time ครับผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลนะครับอย่างชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโด สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับกับผลงานครับในซีซั่นนี้ครับกับสโมสรต้นสังกัดของเขาครับอย่างในด้านสโมสรอัลนาเซอร์นั่นเองครับยังไงก็ส่งหัวใจครับส่งคอมเมนต์นะครับเข้ามาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับว่าสุดแค่ไหนครับผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลนะครับ Greatest of all time คริสเตียโนโรนัลโดครับยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเกี่ยวกับวงการนะครับลูกหนังครับข่าวสารนะครับบอกเลยครับตึงเปี้ยแน่นอนครับยังไงก็ฝากกดติดตามครับอย่าลืมหน้าช่องกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ครับก็ฝากตั้งเป็นรายการโปรดครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับ